<laughs> เวียคนมักเผ็ดพี่น้อง บ่เผ็ดบ่แซ่บ ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ได้ก้อยขมๆ กับต้มแซ่บๆ มา มื้อนี้มากินนำกันเด้อครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา เอเชีย ยุโรป อเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Xin chào, anh em Việt Nam đến ăn gỏi bò sống và súp với nhau มา บ่ว่าอะไรอย่างห่างเนาะพี่น้อง อู้ เสื่องกัน ไปทางนี้ อันนี้โบกใหญ่บ่ได้เด้อครับเด้อ <laughs> มา ได้โอเสียวเยอะดมกับโซจวด ก่อนเนาะ ต้องขาข้าว อีหลีมันบ่คาวหรอกวะ มันเทลงเนี่ย เพื่อขายเผ็ด บ่แห้ง บ่ขายเผ็ด นี่ จับ ต้มเปื่อยๆ พี่น้อง แซ่บ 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 ร้านเพิ่นอยู่หมู่ 3 หาดคำนี่แหละ ไผผ่านก็มาซื้อเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บได้หลายๆ บ่เฮ็ดเอง ครับ งอนหลำ งอนหลำ ใบมะตูม ไต้หวัน สารทุเรียน มีคนอยากกินพริกจินดาแดง มันบ่เผ็ดดอก ผมว่ามันส้ม สุกแล้วมันสิหวาน แซ่บหลาย อู้พริกก็ได้เบียกอยู่ มา จ้ำพริก <laughs> เบียก คนมักเผ็ดพี่น้อง บ่เผ็ดบ่แซ่บ มาแซ่บๆ กันเด้อครับ อู้ ผู้ชม ผักติ้ว มีทั้งผักติ้ว ผักสะเม็กพี่น้อง <laughs> เด็ดมาจากผักสะเม็ก ผักเม็ก มันจะหอม ไม่กินกับลาบ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
โอ้ย แซ่บแซ่บ มาเด้อ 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 ลืมเฮ็ดพิธี มา นี่ พริกกะเหรี่ยงตุ่มอยู่พี่น้อง สุดยอด แต่มันหอม เผ็ดหอม แซ่บ แต่รู้สึกว่าความเผ็ดละ แต่เผ็ดหน่อยๆ ครับ หอม อร่อยมาก เด้อ กินก้อย
แซ่บบ่
แซ่บ มื้อนี้อยู่เรื่องแซ่บสวยสู ทั้งอร่อยนัวยุ่มกัน ผู้ใดอยากกินนั่นส้มเด้อครับ แหนมส้มปลา แซ่บสวยสูกำลังเฮ็ดขาย รอบส่งมื้ออื่น
ออเดอร์ใกล้เต็มแล้ว
พฤหัสศุกร์บ่ ออเดอร์พฤหัส ส่งหาศุกร์ พฤหัสศุกร์บ่ ออเดอร์มันใกล้เต็มแล้วครับ เนี่ย แซ่บสวยสู เพิ่นเฮ็ดแหนม แซ่บเด้อเลี้ยง
บักพริกไหม น้ำลายแตก
เพิ่นเฮ็ดแหนม ส้มปลาเนาะ ส้มปลา ส้มปลาตอง ส้มปลาไก่ ส้มปลา ส้มปลาตอน แซ่บเด้อ สั่งได้เด้อครับเด้อ ในแซ่บสวยสู แซ่บ ร้านอยู่หมู่ 3 นี่นะ เห็นปะ แซ่บ
แซ่บอยู่
บ่ได้เฮ็ดเองนะครับ เฮ็ดเองก็สิตอนใหญ่กว่านี้อยู่ เฮ็ดเองก็สิบ่ได้กินก้อยอะพี่น้อง คือสิเป็นซอยกินแล้ว เดี๋ยวมาหน้ากัน สิไปเฮ็ดสูตรน้ำจิ้มแจ่วเพียให้เพิ่นเบิ่ง ถ้าเป็นน้ำเพิ่นอยากได้ เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น เพิ่นได้สูตรทางบ้านเฮาซั่น เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งอยู่ ครับ พริก อันนี้บักพริกตุ่ม พริกกะเหรี่ยง หอมแซ่บอีหลี บ่เผ็ด <laughs> เข้าใจ เข้าใจละ แซ่บ มื้อนี้สามโบกพอ อ๋อ แซ่บ ช่วงบะ ต้มก็แซ่บ มีคนถามว่าทำไมไม่หมด เอาไว้ให้เด้อ เผื่อแซ่บซอยจุ๊เพิ่นจะกินแล้วครับ อะไรนัวเพิ่นอยากกิน <laughs> เพิ่นอยากกิน อ่ะ สุดท้ายแล้วสุดละมื้อนี้ แซ่บ อย่าถามนะครับ ว่าเป็นหยังคือกินบ่เบิด สิหมุนหน้าจอไปจกเด้อ แซ่บ งานลำ ดีเสร็จ แซ่บหลายพี่น้อง เอา มื้อนี้ผมชอบพอส่ำนี้นะครับ มื้ออื่นถ้ามีโอกาสผมจะเอาหยังก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มสูตรแจ่วเพียครับ สูตรเด็ดของช่องเลยครับ อ่ะ มาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง เราจะกินซอยจุ๊ให้เบิ่ง โอเค มื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao, ciao, auf Wiedersehen กับเอยเนี่ย Love you all เวียดนาม บ๊ายบาย Terima kasih บ๊ายบาย Love you. <laughs>